สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ วันนี้เรามาพบกันเช่นเดิมนะครับ ที่ช่อง Pakonphat Channel นะครับ วันนี้มาเที่ยวป่านะครับ มาหาเห็ดครับครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับ มีแต่สาวๆครับมาหาครับวันนี้
มาแล้ว มาแล้ว
สาวมาหาเห็ดนะถือให้มา
อย่าให้มันน้ำมันกิ้งทับนะ ต่อไปต้องจำทางออกเลยนะ
ครับ จะคือไม่นอกครับนี่ ผมก็ไม่รู้จักเห็ดเลยนะครับ
เห็นคันบอกนะครับ
สิมานโมโน
มีเดินไปทางนี้มันเดินได้
นี่นะครับนี่นะครับ เจอแล้วดอกหนึ่งครับ
จ้า
อันนี้เรียกเห็ดอะไรนี่
เฮ็ดข้าวแป้ง
เห็ดข้าวเปง ผมก็พูดไม่ถูกหรอกนะครับ
อืม
น้ำมันสิ ส่องดูครับต้องค่อยๆส่องดูนะครับ อันนี้เห็ดยังนี่
ไหน
นี่
ไหน
เบื่อบ่
ไหน ไหนเห็ด
อืม ใบใหม่ไหม
เห็ดน้องเหลือป่ะ
ชักเร็วเนาะ
เบื่อ
เม็ดเบื่อ โอ้อันตรายครับพี่น้อง <laughs> อันตรายครับ
ไปงูเข้าไปทางคุณ
ครับนี่ไปทางพุ่นครับ
ทางหาใหม่ที่มันเหมือนคงมันคง
นะก็ นี่ก็เป็นครั้งแรก ที่ผมได้เข้าป่ามาหาเห็ด
ของหนุ่มเขมร
<laughs>
นักว่ะ
นี่นะครับนี่ก็จะเราก็เดินหาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เราเห็นโพนเราต้องหันไปเพราะว่ามันกินเห็ดปวกอะไรโพน
อ๋อถ้าถ้า ถ้าเราเห็นโพนเราต้องสังเกตดีๆครับมันจะมีเห็ดปลวก เนี่ยโพนอย่างนี้นะครับนี่นี่
มาเขาบุกเก็บมันหน่อย
ครับทำไมนะ มันมันเล็กครับเห็ดเห็ดตัวนี้ชื่อเห็ดอะไรนะ
ไม่เห็นเห็นน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
น้ำหมากหน่อย เขาบอกเอา
บางทีอาจจะมีคน เขามาเก็บเห็ดเขากินหมากนะครับเขาขายอ๋อไม่ใช่บ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ <coughs> ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับ
โลนี่คือเป็นโลเขาว่าเฮ้ยหมาก
เห็ดขี้ตะลุย
เขาบ่
อ๋อ นี่ครับ
อืม
ชัดชัดชัด
เน่าแล้ว
เน่าแล้วครับเน่าแล้ว เอาไม่ได้
อยากได้ไหมอืม
เอาไม้เมื่อกี้ล่ะ
มันหักแหละ ว่าสิบ่เก็บก็ยัน
นี่หักหักเอาต้นสดๆมานี่ไหม
ว่าสิบ่เก็บก็ยันบ่ได้ เอาว่า
เอามาถือให้ได้หักหักให้นี่ได้ปะ
อ้าว นี่เข้ามือนี่กันเลยแต่ว่ามัน
มันผุ ครับ ไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆครับมุดป่าครับ ธรรมชาติบ้านเรา ก็เก็บครับ กลัวไม่ได้ อะไรก็เก็บไปก่อน
เก็บไปละมุนมัด
นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ
กลัวสิหอ
มันก็จะเละๆหน่อย
นี่พวกดอกยังสีนี่ เดี๋ยวคนเขามาน้ำคนเขามันจะขึ้นเขาก็เก็บไป เก็บ แต่เก็บกันทุกคน
นี่ครับ นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมากนะครับเนี่ยครับ เก็บเอาดอกอ๋อสวยๆดิ
เออเดี๋ยวเอาแต่สวยๆดอกสวยๆงามๆเอาที่มันเป็นผู้สาวผู้สาว
นี่ครับเอาดอกสวยๆงามๆนี่ก็งามอยู่ครับนี่ครับ ก็ น่าจะใช้ได้อยู่ โอเคครับ นี่ครับ นี่เราต้องเปิดกิ่งไม้แบบนี้ อ่า อืมเจ้าอยู่
ไปหามูมีทานอยู่บ่เห็น ได้สองดอก
บอกหันดอกเห็ดเห็ดอะไรนั่น
เห็ดทานปกติมันจะออกเป็นกลุ่มๆนะ
เห็ดเห็ดทานนี่ครับนี่คือเห็ดทานนะครับ
อืม ปกติมันออกเป็นหมู่ เห็นสองดอกหนึ่ง
คำว่าเป็นเติร์ดคือไม่มีเลยนะครับ คือเขาหา <coughs> เขาหาไปก่อนหน้านี้แล้วหมดแล้ว มีแต่รอยที่เขา คัดทิ้ง ที่มันไม่ดอกมันไม่สวยเขาไม่เอา
ตั้นตูรูอยู่
ไม่ทันไม่ใช่แล้วไปเมื่อเมื่อเมื่อ
เออแต่จะพ่อจะทานมายังไงแถวที่
ป้าขามพวกว่าจะไหน
ใครว่ามาหาเห็ด
โอ้ ใครมาหาเห็ดนี่ มี ปงสปายมาด้วย นี่นะครับ มุดป่าไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ปวดฝาสปาย <laughs> นี่นะครับพี่น้อง <coughs> มันฝนจะตกวะ
อืม
หรือว่าแดดไม่ออกหรือจังได
ให้ตอนเขามาที่แรกคือจังเห็นแค่แน่อยู่เนาะ เขามาเรื่อยๆหายแบบ
นี่เคลียร์เคลียร์ดูดิล่ะ
เนี่ยบางอย่างมันบ่มีวี่แวว
บ่
บ่มีร่องรอยการออกของเห็ด
นี่คือเราจะ มาอยู่ในป่าดงดิบ
นี่คือป่าดงสุก
<laughs> นี่ครับมันเราเราต้องเคลียร์ครับเคลียร์ เคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์เคลียร์อย่างนี้
เคลียร์แล้วจะพูดอะไรบางอย่าง
เคลียร์ไป
ที่หมาข้าก็เสีย
เห็ดน้ำหมาก
นี่มาเขาด้วย
อ๋อ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
นี่ล้างเลย
ก็ว่าเห็ดลังเล
แม่นบ่
ผมก็บ่จักครับ
ผมก็คิดว่ามันแม่น เห็นบ่
นี่นะครับ ถ้าจะเจอมันก็จะอยู่เป็น เป็นจุ่มๆนะครับเป็นจุ่มๆ
ตัวมือ
เป็น ได้แล้วสองดอก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ <laughs> เออ อืม
เอาโหลดก็ต้องจง สงสารสาดเหาะ จงเขาก็บ่ไหวให้เฮาดอก
<laughs>
โอ้ย
ไม่ต้องจง
มันออกอ่อมต้นอืม
นั่นนะบัวเนี่ย
ไหน
สีแดงๆเนี่ยไหม
ไม่ใช่เห็ดเบียร์
บัว
มีดอกหนึงแม่นบ่ เบิ่งก่อนเขาแม่นบ่ เขาหาเห็ดเวียนอยู่เขาเคลียร์หาเห็ดอันนี้แหละค่อยว่าเขาเคลียร์เอาจุ่มมันมันหวาน
นี่ครับต้องเคลียร์ ถึงจะเจอ
นี่มาออกใส่ๆกันก็เห็ดดอกแดงๆเบื่อๆ ใจกันเบิด
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆ
มันออกไก่กันจะเลย อืม ไรลี
เนี่ยโบเคลียร์ตรงนี้ดูนี่
ทำเลดีแล้วตา
เออ เป็นตามีนะ
ในห้องเขาเสียง กระเบื้องตู้
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยกิ้งกือ
เห็นนาชีบ่
ไปทางนู้น อันนี้เห็ดอะไรนะ
ให้เขาบอก
เห็ด เห็ดอะไรนะ
อืม
เห็ด เขา
อู้หลายเหี่ยแม่นเลยอ้าวหลายอัน เออนะที่ไปเก็บเอา
นี่นะครับ
นาตี้ นาตี้ อยู่ไหนน่ะ
เงียบแล้วครับไม่มีเสียงตอบรับ เยอะมากเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง เต็มเลย โอ้ โอ้นี่ เยอะเลย นี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับโอ้โห
นาตี้
โอ้โหขึ้นเต็มเลยครับ เต็มไปหมดเลย
นาซี เอาเห็ดเขาตกแตกบ่ หลายแห้ง จุ่ม เต็มเลยแผ่นดิน
เต็มแผ่นดินอีสาน บอกได้คำเดียวโอ้เหยียบอีก ถอยครับถอยครับอือหือ
เต็มแผ่นดินเลย
นี่นะครับ
เอาไหมเอาไหม มีทั้งบานมีทั้งตูมให้คุณเลือก โอ้ my god
ไม่ใช่เห็ด นี่นะครับอือเต็มเลยครับเต็มเลย โอ้โหพี่น้องครับนี่ครับ
ฮะ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เก้าเจ็ดมันเก้าเจ็ดอีหลี
เก้าเจ็ดแล้วก็อะไรที่มันสองงวดสามงวด
มันปากปากออกเด็กน้อยมันมัดออกตัว เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมัน
ไม่ต้องกลับเลย
เดี๋ยวของมัน เป็นจังไดบัว
ไปไปไป หาเห็ดหาเห็ด โอ้ ดูสุดเยียงดู เนี่ยได้เยอะแล้ว ดู เนี่ย เท่เท่ มามาครับ พี่น้องมามา
เอออลังมาก ขอดูขวดที่แขวนขวดน้ำหน่อยดิ
นี่ไง เชือกไง
เชื่ออะไร
เนี่ย เชือกอะไรเขาเรียกอะไร เถาวัลย์
อ่ะ
เนี่ยนะครับ นี่เห็ดอะไรนี่
เห็ดทานค่ะ
เห็ดทาน มันจะมีลักษณะเป็นสีดำๆ
อันนี้เห็ดทานเลือดมันเป็นสีแดง
เห็ดทานเลือด เนี่ยนะครับ แม่น้องเมษาเก็บใหญ่เลยครับ ดูครับอย่างเมามันครับ สี่ดอก <laughs> เนี่ยครับ
เพื่อน
นะครับนะครับโอ้ เห็ดทาน <laughs> ไปกันต่อเลย โอ้ มาถึงทาง ทางเกวียนนะครับนี่ครับ เป็นทางเกวียนสมัยก่อน <laughs> ครับ ตอนนี้ก็อย่าถามผมเลยว่าผมอยู่ตรงไหน เพราะว่าผมหลงทางแล้ว ไปทางไหนต่อเรา
ที่จังได๋บุญ
วหนึ่งเรียกวสอง วสองไม่ตอบรับ นี่ครับไปเรื่อยครับ นี่
เที่ยงเราบอกของนั้นเด็กก็มี
เที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายโมงแล้ว
มันต้องช่วงเที่ยงนี่แหละคนจังถึงหลาย
อืม
มันสิแบบ
มันจะค่อยๆค่อยๆโผล่ขึ้นมา จ้า
มันสิ
ค่อยค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ค่อยเคลียร์ไป
มันเคยไปหากับยายเนาะแบบพุดเอา แต่อันนี้มันแม่นแบบนั้น ไอ้ก็หาได้อยู่ดอก
ครับ หลังจากที่ เข้าป่ามา ประมาณสี่ชั่วโมง
ประมาณ
<laughs> ตอนนี้ได้เดินออกจากป่าแล้ว เนี่ยครับ
ตอนนี้จะบอย อยากกินอะไรเย็นๆ
ได้คนละนิดละหน่อย ผมได้เนี่ยครับ
ไฟเพิ่นน่ะ
พอได้ป่น
หอดเฮือนดอกแต่หูดอก
<laughs> นี่ก็กำลังเดิน เดินทางกลับ นี่ก็จะเป็นทางครับ ครับผมตอนนี้ก็ เดินมา ถึงรถแล้ว <laughs> ได้คนละนิดละหน่อย
นี่เขาได้เจ๊พุ่นหน่อยหมูก็
อย่า
<laughs>
คอยไปเคลียร์เอาพ่นเดียวไอ้ขันยาง
โอ้ย แล้วได้เฮ็ดปัวขี้เท่าหลายดอกแท้ย่าจัก
เคลียร์ฐานะดี
ด้วยผีเฮ็ดทานเต้นมีผีนี่ทานขี่ละลาย
โอ้
คอย
แล้วเฮ็ดทานทาน
เอาเฮ็ดน้ำหมากดอกคอยจังได้เฮ็ดน่ะ
เอาเฮ็ดกี่ทานน้ำดำ
ทีละปีห้องละหมาน
ทานน้ำอันนั้นเฮ็ดผึ่งดำเฮ็ดผึ่งดำ
นี่อยู่ ข้างนอกมองว่าเขาไปหาเอง เออย่างออกมา
อืมถ้าพี่ได้ฮอดเฮ็ดอันนี้ว่านี่ว่าเฮ็ดเหลวนี่
ก็เลยอยู่
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับผมสวัสดีครับ